หมดโควิด ซื้อแฟรนไชส์ชานมไข่มุกเจ้าไหนดี ชานมไข่มุกเป็นเครื่องดื่มสุดฮิตที่ช่วยดับกระหาย คลายร้อน และผ่อนคลายความเครียดของเราได้ ที่สำคัญความต้องการของลูกค้าก็มีสูงมาก คนที่สนใจอยากเปิดร้านชานมไข่มุก ThaiFranchiseCenter แนะนำให้เลือกลงทุนในระบบแฟรนไชส์ซึ่งมีข้อดีที่ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ มีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน มีการสอนเทคนิคการทำเมนูต่างๆ การให้คำปรึกษาและการส่งเสริมการตลาดให้อย่างดี โดยเราได้รวบรวมแฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่น่าสนใจ มาให้เลือกลงทุนกันตามต้องการ เพื่อช่วยสร้างรายได้หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดคลี่คลายมากขึ้น หนึ่ง ชิบะฮอกไกโดมิลค์ที จุดเด่นของชิบะนอกจากโลโก้น่ารักน่ารักแล้ว ทางแฟรนไชส์ยังได้คัดสรรวัตถุดิบชั้นดีจากญี่ปุ่น ผลิตเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลาย เช่น ชานมไข่มุก นมสดฮอกไกโด ชาไต้หวัน โกโก้ และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีไข่มุกออนเซ็นที่เป็นสูตรการต้มแบบลับเฉพาะ ที่เพิ่มความอร่อยให้กับเครื่องดื่มได้มากยิ่งขึ้น มีแพ็กเกจให้เลือกลงทุนตามความต้องการ ราคาเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยทุกแพ็กเกจจะได้อุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า หกสิบ รายการ เคาน์เตอร์หน้าร้าน วัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน พร้อมสอนเทคนิคการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆ สอนเทคนิคการทำตลาดทั้งการขายหน้าร้านและแบบ Delivery ปัจจุบันถือเป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตที่คนไทยรู้จักทั้งประเทศ มีสาขากว่า แปดสิบเอ็ด แห่ง และมีแนวโน้มจะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นในอนาคต สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง โอชยะสตาร์ทอัพ โอชยะเป็นแบรนด์เครื่องดื่มชานมไข่มุกที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดี ก่อตั้งมานานกว่า สิบห้า ปี มีสาขาทั่วประเทศกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง และเพื่อสร้างอาชีพให้คนไทยได้ง่ายขึ้น จึงมีโครงการโอชยะสตาร์ทอัพ ที่ต้องการเปิดรับนักลงทุนรายใหม่ๆในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ อุปกรณ์หลักสำหรับเปิดร้านกว่า สามสิบหก รายการ การฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน สอนสูตรการชงเมนูต่างๆ ทีมงานช่วยเหลือในวันเปิดร้าน นอกจากนี้ในกรณีที่ผู้ต้องการลงทุนไม่มีทำเล ทางแฟรนไชส์ยังมีทำเลที่น่าสนใจ ให้ผู้สนใจเลือกลงทุนได้ตามความต้องการ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ สาม สาม แอม ที แฟรนไชส์ แอม ที เป็นร้านเครื่องดื่มที่มีหลากหลายเมนู ทั้งชาไทย ชานม โซดาผลไม้ กาแฟ และโกโก้ เปิดสาขาแรกที่กัมพูชาก่อนจะเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทย และขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว รวมสาขาในประเทศกว่า เจ็ดสิบห้า แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามารถเลือกตกแต่งร้านได้ตามงบประมาณที่ต้องการ สิ่งที่ได้รับคือการอบรมก่อนเปิดร้าน วัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน สามสิบแปด รายการ อุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สิบแปด รายการ ส่งเสริมการขายแบบ Delivery ให้ผู้ลงทุนได้มีกำไรมากขึ้น ทีมงานคอยให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ยังไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ช่วยให้ผู้ลงทุนมีกำไรจากการลงทุนได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด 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 สี่ มาโนอิ จุดเด่นของมาโนอิเน้นที่ดีไซน์ร้านสไตล์อบอุ่น ให้บรรยากาศผ่อนคลาย มีการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี เป็นร้านชานมไข่มุกเพื่อสุขภาพและปราศจากไขมันทราน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผู้ลงทุนจะได้รับการสอนเทคนิคการเปิดร้าน สอนเทคนิคการตลาด สูตรการชงชา การวางระบบบริหารจัดการร้าน โดยหลังจากผ่านการอบรมสามารถเปิดร้านได้ทันที เป็นแฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่ลงทุนน้อย คืนทุนไว กำไรมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีสาขาทั่วประเทศกว่า ห้าสิบเก้า แห่ง เป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง ห้า หก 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 ห้า ชานมไข่มุกไอฉะ ชานมไข่มุกไอฉะก่อตั้งมานานกว่า เก้า ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า สองร้อยยี่สิบสอง แห่ง จุดเด่นของชานมไข่มุกไอฉะ เน้นที่เรื่องของรสชาติและใช้เงินลงทุนน้อย โอกาสคืนทุนไวภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน ขึ้นอยู่กับทำเล เมนูของชานมไข่มุกไอฉะ เช่น ชานมไข่มุก ชาเขียวนม โกโก้ ช็อกบานาน่า คาปูชิโน่ เป็นต้น โดยรวมแล้วเมนูกว่า สามสิบ รายการ ผู้สนใจลงทุนได้ตามต้องการโดยมีหลายแพ็กเกจให้เลือก งบในการลงทุน สามหมื่นเก้าพัน บาท ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านตามแพ็กเกจ วัตถุดิบชุดแรกสำหรับเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย ส่งเสริมการตลาด และการวางระบบบริหารจัดการในร้าน ให้เปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด หก สาม แปด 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 ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หก สี่ สี่ แปด แปด หก แฟรนไชส์กลับตานี โรตีชาชักกัญชาเจ้าแรกในประเทศไทย แฟรนไชส์กลับตานี โดยบริษัทกลับตานีจำกัด ได้ประยุกต์ใช้กัญชาเป็นวัตถุดิบในเมนูโรตีชาชัก กลายเป็นโรตีชาชักกัญชารายแรกของประเทศ และยังมีอีกหลายเมนูจากกัญชาที่ให้ลูกค้าได้สัมผัสรสชาติ ปัจจุบันมีรูปแบบการลงทุน สาม แพ็กเกจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่น บาท งบในการลงทุนประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาท โดยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะซื้อหนึ่งแฟรนไชส์ได้ถึง สาม รูปแบบ คือเครื่องดื่มกาแฟ สูตรโรตีชาชัก และเมนูกัญชาที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่คนกำลังให้ความสนใจอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ สอง หก ห้า เก้า เจ็ด ราชาลิง ราชาลิงเป็นแฟรนไชส์ชานมไข่มุกพ่นไฟ เครื่องดื่มมีความหวานถึง ห้า ระดับ ให้ลูกค้าเลือกได้ตามต้องการ มีสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งบในการลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทางแฟรนไชส์พร้อมสอนทุกขั้นตอน ให้ผู้ลงทุนเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า เจ็ดสิบ รายการ สอนเทคนิคการต้มชา ไข่มุก และอื่นๆ สอนการทำการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ สอนการทำเครื่องดื่มทุกเมนู พร้อมการให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุน สามารถสร้างธุรกิจที่มีกำไรได้ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม สี่ เจ็ด สาม แปด กิฟมีโกโก้ เป็นแฟรนไชส์ร้านเครื่องดื่มที่มีเมนูเครื่องดื่มมากมาย เช่น ชานม นมสดผลไม้ และอื่นๆ รวมกว่า สามสิบ เมนู ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ถึง สาม แบบ ทุกแพ็กเกจได้รับอุปกรณ์การขายครบชุด มากกว่า สามสิบ รายการ และวัตถุดิบพร้อมขายกว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แก้ว ตามขนาดของแพ็กเกจ โดยผู้ลงทุนจะได้ฝึกอบรมในการขาย การจัดเตรียมอุปกรณ์ มีการสอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดร้าน สอนเทคนิคการขายในช่องทาง Delivery ต่างๆ รวมถึงไม่มีการเก็บส่วนแบ่งจากยอดขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี เป็นแฟรนไชส์ที่คืนทุนไว กำไรเร็ว ผู้ลงทุนมีกำไรเฉลี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก สอง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า คามุคามุที คามุคามุที แฟรนไชส์สายเครื่องดื่มที่ก่อตั้งมานานกว่า สิบ ปี โดยวัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่น เน้นการส่งเสริมการตลาดให้ผู้ลงทุน และมีการพัฒนาสินค้าให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งล้านห้าแสน บาท สิ่งที่จะได้รับคือสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า การสนับสนุนด้านการตลาด การควบคุมคุณภาพสินค้า อุปกรณ์ในการเปิดร้าน วัตถุดิบเบื้องต้นสำหรับเปิดร้าน การวางระบบบริหารจัดการในร้าน สำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสและช่องทางการลงทุน หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย คามุคามุที คือทางเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า สอง สอง หก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สิบ โมโมฉะ ชานมไข่มุกไต้หวัน ชูจุดเด่นราคาสินค้าเริ่มต้นเพียงแก้วละ สิบเก้า บาท มีเมนูที่น่าสนใจกว่า สี่สิบ รายการ เช่น นมสด brown sugar ชานม brown sugar มัทฉะ brown sugar เป็นต้น มีสาขาทั่วประเทศกว่า แปดสิบเอ็ด แห่ง ผู้ที่สนใจสามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินลงทุนเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท สามารถเปิดร้านได้ทันที สิ่งที่จะได้รับได้แก่เคาน์เตอร์ และอุปกรณ์พร้อมขายกว่า สี่สิบ รายการ แถมยังเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่มีค่าต่อสัญญารายปี มีระบบการดูแลหลังการขาย เป็นที่ปรึกษาตลอดการทำธุรกิจ เพื่อให้คนสนใจสามารถลงทุนสร้างเป็นอาชีพของตัวเองได้อย่างมีคุณภาพ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า สี่ สอง สิบเอ็ด ร้านใส่นม แฟรนไชส์ร้านใส่นมเน้นการลงทุนแบบคุ้มค่า ครบที่เดียว มีเมนูหลากหลายทั้งเครื่องดื่ม ขนมปังปิ้ง อาหารจานเดียว ไอศครีมเกล็ดหิมะ รวมถึงเป็นร้านที่ให้บริการสุดประทับใจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สามแสนห้าหมื่น บาท ผู้ลงทุนจะได้รับการออกแบบร้านตามขนาดพื้นที่ สอนเทคนิคการขาย การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การส่งเสริมด้านการตลาด สนับสนุนด้านวัตถุดิบรวมถึงเป็นที่ปรึกษาให้ผู้ลงทุนอย่างดี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า ห้าสิบเอ็ด แห่งสนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง หก สี่ สิบสอง โคโค่ฟุกุ โคโค่ฟุกุมีเครื่องดื่มและเมนูอื่นๆให้ลูกค้าเลือกจำนวนมาก เหมาะสำหรับผู้สนใจลงทุน มีกำไรเฉลี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแก้ว งบการลงทุนเลือกได้ตามต้องการ มีให้เลือกลงทุนหลายแพ็กเกจ ราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถึง สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านขั้นต่ำกว่า ห้าสิบหก รายการ และวัตถุดิบพร้อมชงขายได้กว่า ห้าร้อย แก้ว ตามแต่แพ็กเกจ มูลค่าวัตถุดิบเปลี่ยนเป็นรายได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท ที่สำคัญเป็นการลงทุนที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีเปอร์เซ็นต์ยอดขาย สามารถคืนทุนได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สี่ หก ห้า ห้า สิบสาม ชอบชา ชอบชา แฟรนไชส์เครื่องดื่มสุดฮิต ที่มีเมนูเครื่องดื่มชารสชาติเข้มข้น ราคา ยี่สิบห้า บาท มีสาขาทั่วประเทศกว่า สองร้อย แห่ง รูปแบบร้านมีสีสันดึงดูดลูกค้าได้อย่างดี ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หกหมื่นห้าพัน บาท หรือจะเลือกลงทุนในแพ็กเกจอื่นๆได้ตามความเหมาะสม ทุกแพ็กเกจมีอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย เริ่มต้นที่ สี่ร้อย แก้วถึง ห้าร้อย แก้ว และมากขึ้นตามแพ็กเกจที่เลือกลงทุน พร้อมการสอนวิธีชงชาทุกเมนู สอนวิธีบริหารจัดการร้าน การดูแลผู้ลงทุนอย่างต่อเนื่อง พร้อมให้คำปรึกษาตลอดเวลา ที่สำคัญไม่มีส่วนแบ่งจากยอดขาย ไม่มีค่ารายปี รายได้จากการขายเป็นของผู้ลงทุนทั้งหมด สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หก สี่ สอง สาม สิบสี่ เอช เจ เฟรชมิลค์ ปังหยานมสด เน้นเครื่องดื่มที่มีวัตถุดิบจากนมสด เมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจเช่น กาแฟ โอวัลติน โกโก้ ชาเนสที ชานม ชาไทย นมรสผลไม้ต่างๆ เป็นต้น ผู้สนใจลงทุนเพียงมีทำเลและความตั้งใจพร้อมเงินลงทุนตามแพ็กเกจที่เลือก ที่เหลือแฟรนไชส์ช่วยจัดการให้ทุกอย่าง ตั้งแต่อุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน วัตถุดิบพร้อมขาย คู่มือการขาย การฝึกอบรมให้พนักงานก่อนเปิดร้าน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นเพียง หนึ่ง หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มีกำไรจากเมนูเครื่องดื่มประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกำไรจากเมนูขนมปังสังขยาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าแฟรนไชส์รายเดือน รายปี ไม่มีค่าส่วนแบ่งการตลาด ไม่บังคับผูกขาดซื้อวัตถุดิบจากแฟรนไชส์อีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ แปด เจ็ด สาม แปด แม้ว่าเครื่องดื่มอย่างชานมไข่มุกจะเป็นที่ต้องการของลูกค้ามาก แต่การเลือกลงทุนต้องโฟกัสให้ชัดเจนว่าเรามีเงินทุนสำหรับเริ่มต้นเท่าไหร่ จะเน้นขายลูกค้ากลุ่มไหน เพื่อให้เราสามารถเลือกลงทุนได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งการบริหารจัดการก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่ชี้วัดเรื่องของผลกำไรจากการลงทุนได้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ